สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ให้พ่อเป็นตากล้องให้ มายามโต่งรอบสองพี่น้อง มาลุ้นกันรอบสอง น้ำลงแล้วตะกี้พี้ ของเช้านี้ยามกับพ่อเพิ่นน้ำเพียงพี้ เพียงแถวนี้ อันนี้ลงแล้ว มาลุ้นกันรอบสอง โอ้ เต้นอยู่ เต้นอยู่ ตอนนั้นน้ำมันโฮ
มันโฮบ่
นี่ รอบสองเฮา ได้หลายคือเก่าพี่น้อง พุ้นนะ ไกลโพดบ่
ไกลแล้ว
นี่ โอ้ ปลาค่อหลายอยู่เด้ เอาก่อน รอบที่สองกับมานคือเก่า พุ้น อุ้มลุ่มอยู่พี่น้อง โอ้ย มีทั้งปลาค่อ ปลาซิว ส่วนหลายก็สิเป็นปลาซิว ปลาซิวสิหลายนี่ มันสายมาปลาซิวลงหลาย โอ้ แถวนั้นก็เต็มอยู่ สามรอบยามแหละมื้อนี้ แต่เช้าพ่อเพิ่นก็ออกมายาม แล้วก็ยามกับเขยหล่าสองรอบ รอบที่สามนี่ เดี๋ยวเทเบิ่งจั่งเบิ่งในกระสอบเนาะ มาส่องเบิ่งดูพ่อ นี่ เห็นบ่
นี่
นี่ ทั้งปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาซิว
หลายอยู่คือเก่า
หลายคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมัดก่อน ไข่แต่มีได้ขี้เหงื่อกันเลย ก่อน ออกเลยพ่อ พอแล้ว เอาออกก่อนลูก
มันสิเมื่ออยู่คือเก่านะ
เนาะ ขนาดว่าสามเทื่อเลยเนาะ
มันขวัดเด้
มันขวัด
เออ มันขวัดขี้ดินนั่นน่ะ มันจะ
เออ โอ้ มันก็หลายอยู่เนาะ แต่ปลาค่อน้อยหลาย ปลาค่อหลวงก็ได้อยู่นะ
เอาก่อน เอาตัวก่อนแล้วก็ให้ตัวที่ตัวน้อย
ปลาค่อนะพ่อ
ตัวน้อย
เออ รอบสองนะ ส่วนหลายมันตัวน้อยเนาะ มายามอีกสองอันพี่น้องมัน สองกระสอบเลย หิ้วกระสอบกะปู กระสอบปลา เบิ่งตัวนี้มันสิเป็นอะไร หมานบ่ มื้อเช้านี้มันก็ได้อยู่หั่นนี่นะ หรือว่าน้ำยู้หมดบ่ ปู กะปูก็เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ให้พ่อเราเป็นคนยาม แต่ว่าต้องมีอยู่แล้วพี่น้องปลานะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิน้อยหรือหลาย มี เอ้า คือว่าเห็นปลาตีงอยู่ กะปูบ่ มันหาดเนาะ โอ้ย รู้เลยตัวนี้ กะปูเฮาเลยมันกัดหาดก่อน
มีเป้าแดง
ไปะ ลุบพี่น้อง ตัวนี้ บ่ได้เลยตัวนี้ แยงลุ แยงเก่ามันขาด มันรัดบ่ได้ ไปเบิ่งอีกโตสุดท้าย ก่อนสิเมือ บัดแถวนี้ผัดน้ำก็ยังอยู่อยู่เนาะ เบิ่งอีกโตสุดท้ายพี่น้อง แต่น่าสิบ่หลายคือตัวนั้น อันนี้มันบ่คือตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นมันสิหลายสุดในบรรดาสามโต่ง ตัวนี้สิเป็นที่สอง มีบ่เด้ มีก็คือบ่เหลือ เว้าเผื่อไว้ บ่อยากคือ เมื่อกี้นี้เว้าว่าแนวใดก็ได้แล้วบ่ได้ เว้าบ่อยากคือ เผื่อมันหมานๆ พี่น้อง ปลาหรือขี้ดิน
จั
ก คือเห็นแต่ขี้ดินบ่ น้อยหนึ่ง โอ้ ตัวนี้
มันมืดแต่ทางนี้ก็ดี
เออ มันห้องมันมีได้กว้างคือทางนั้น
กว้างเลย
มันลงปลาดุกวานนี่เว้าเลย ตัวนี้มานแต่กะปู
อันนี้กะปูกวาด
กะปูก็เอาหมด อ้าว
ได้คน
เดี๋ยวว่าได้แต่กะปูอย่างเดียว
เนาะ เอากะปู
เออ เกี่ยวเอาโลด ได้แต่กะปูไอ้ต้อยเลยตัวนี้
เออ นี่กะปู กะปู กะปูเอา
เอาหมดพี่น้องเอ้ย กะปู โอ้ เป็น 10 เอา
ปลาค่อตัวหนึ่ง
ปลาค่อตัวหนึ่ง เอาเชือกคล้องเจ้าโลด ยังกะปูหนีบ
ตกน้ำ ตกน้ำไป
เอาขึ้นมาซะ มีถือ เออ จะน้อยเฮาอันนี้กะปูหนีบหมุ่นหมด เออ สับอันนี้ตัวนี้
เออ
มีได้หมดแล้ว ตัวเดียว หมด ได้ปลาตัวเดียวตัวนี้ กะปูประมาณ 10 กะปูประมาณ 10 กว่าโตพี่น้อง ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊ก ปะเข้าพี่น้อง บัดนี้เที่ยงแล้ว อ๋อโธ่ น้ำล้นอีหลีหลอ ฝนดีขนาดเลยปีนี้ หม่องเช้านี่เบิ่งแน่ จนเป็นฮอยหม่องมันไปเลยแถวนี้ ตอนนี้เริ่มลดแน่ บรรยากาศคักๆเลยบ้านเฮา ฝนตก ตกดีอีหลีหลอ สู้ๆเด้อข้าวเด้อ อย่าฟ้าวนอนก่อนเด้อ ให้ฝนเซาก่อน <laughs> อันนี้ก็เตรียมสิสุกแล้ว คันแม่นมันแดด คันมันแดดนะมันบ่ได้ยากเด้พี่น้องเอ้ย สุกไวคือหยังนี่ อันนี้มันมีแต่ฝนซื่อๆ มันก็เลยยังบ่ทันสุก คันแดดนะแป๊บเดียว อันนี้มันเขียวย้อนฝน สองมื้อติดเลย แบบว่าแฮงๆ มื้อวานนี้ก็แฮง มื้อนี้ก็แฮง หมดมื้อหมดคืน ทั้งมื้อวานทั้งมื้อนี้ เมือแล้วพี่น้อง ถือปลาถือปูเมือกระสอบหนึ่ง แต่ปลากับกะปูนะ บ่ฮอดกระสอบดอก แต่ว่าได้เมือกระสอบหนึ่ง ได้กระสอบเมือกระสอบหนึ่งเนาะ ฝนก็ตก ตกแฮงเติบเด้พี่น้อง ตกอยู่ตลอดเลย หมดมื้อหมดเว็น ตกดีขนาดปีนี้ โอ้ ฝนดี ฝนดี คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี